โทษทีเขาจะต้องเสียงดังเพราะว่าหูอื้อหมดเลย
ได้แล้วครับ
เอาพี่ฝากถือให้น้องหน่อย
อ่ะเป็นยังไงบ้างกับปีนี้
อ่ะเป็นไงบ้าง
moment เราก็ทำไว้ดีปีที่เราทำไว้ได้ปีนี้ทำดีมาก
moment คู่อาจจะไม่ค่อยได้เสิร์ฟนะ เพราะว่า
อ่า
ว่าแยกกันก็เลยมาเสิร์ฟตรงนี้แทน
เออสักหน่อยสิสักหน่อยสิเออในสนามมันน้อยเออ
เสิร์ฟหน่อยเสิร์ฟหน่อย
อ่ะเป็นไงโชว์อ่ะโชว์ของอเล็กมันเป็นยังไงบ้างกับคน
เขาเรียกโชว์กับพลครับผมเป็นเพลงทะลึ่งเป็นฮิปฮอปฮิปฮอป
อุ้ยดีมาก ดีมากดีมากโคตรจะเท่เลย
อืม แต่พอจริงๆไม่ได้ตอนแรกตอนแรกไม่ได้โชว์กับหนูรู้สึกแป้วนิดนึง
พอแล้วฮะแต่พอเป็นเพื่อนโบเป็นไงคะ
เออ เอ้ยมันเก่งนะพลอ่ะ
สบายใจเลย
สนุกสนุกครับผมนี่ของของโบดีกว่า
คือยังไงคะธีมคือเป็นพระเอกของโบอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่ใช่คนละโชว์ไม่ได้ดูนี่นา
ไม่ของเราของเราสองคน
หมายคนไง
หมาย
ไง
กับโพพล
ถึงคนกับ
โบ
ไง
คน
กับพล
เออ
อ๋
น่ะ
นะพลกับอ
กับ
อ
เล็กอะ
คนแปลว่า
ใช่ก็เป็นพระเอกในจอกับพระเอกในชีวิตจริง
ก็คือพระเอกใน
หรือเปล่าหรือเปล่า
ใช่พี่เอ้าทำไมจะ
อะไรอ่ะ
อ๋อพระเอกในจอกับพระเอกในใจ
ไม่ใช่อ่ะ ฮะ
พระเอกในจอพระเอกในใจ
พระเอกในจอพระเอกในใจ
อยู่แล้ว
เอออะอย่างเราเป็นยังไงบ้างโชว์เรา
อาศัยจังหวะชุลมุนนั่นเองแบบตอนรีบๆอ่ะ
เอออ่ะสกัดดาวยั่วสกัดดาวยั่ว
คำถามไปก่อน
สกัดอายุอ่ะดีค่ะ ดีมากดีมาก แต่ก็แบบมีผิดพลาดบ้าง แต่ก็ถือว่าเป็นอะไรใหม่
แต่เนียนนะ
มีด้วยเหรอ
ๆนี่มีท่าเต้นใหม่ด้วย
เนียน
พี่ดูอยู่ไม่ไม่รู้ไม่รู้คนดูไม่รู้อย่าไปบอกอย่าไปบอกคนดู
พี่เอกที่มาตอนนั้นเลยเหรอ
อยู่ดีก็คิดมาเลย
ไม่รู้
อันที่เป็นโซโล่เดี่ยว จริงๆซ้อมมาแบบหนึ่งอาจจะไม่ได้เลย
ใช่
เออเราก็คือโซโล่จริงเลย
คนดูไม่รู้แซบอยู่
ก็คือโซโล่เลยนี่ท่าใหม่คิดตรงนั้นเลย
อืมพอเขาเห็นโชว์โบก็ถามว่าโบมีเวลาไปซ้อมตอนไหน
สองวัน
จริงเหรอเพราะมันเป๊ะหมดเลยนะ
เออ
จริงจริง
รีบรับก่อนรีบรับก่อนแต่สองวันเลยค่ะสองวันถ้วน
อ่ะเรียกว่าผ่านไหมคะโบสกัดดาวยั่ว
ถ้าถ้าเกิดหนูไม่ได้บอกว่าเต้นผิดก็ไม่มีใครรู้จริง
เออ
support
ยั่วไหม
เป็นไงล่ะสกัดดาวยั่วเป็นไงบ้าง
เอ้ยอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
ยา
อ่ะแล้วอเล็กโชว์ผ่านไหมคะพี่เล็กโชว์
สกัดยั่วค่ะ ผ่านค่ะ ตอนแรกหนูบีบเพราะว่าไม่เอานะพี่เล็กไอ้ที่เป็นแบบว่าผู้ใหญ่ผู้เฒ่าที่แบบว่าอยากจะกินหญ้าอ่อนอ่ะ ไม่เอานะพี่แบบ ไม่เอานะไม่เอานะ
ยังไงนะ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 
ตอนแรกเป็นแบบตอนแรกเป็นแบบ อะไรเงี้ย
หนู
แล้วไม่เป็นได้
หนูดูในคลิปแล้วเหมือนแบบ ผู้เฒ่าอะอยากจะกินหญ้าอ่อนอะ อย่างเงี้ยหนูก็เลยบอกว่ามันต้องแบบฮิปฮอปมันต้องยืดยืดมันต้องเยอะเยอะอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เรื่องนี้เรื่องนี้ก็ต้องเชื่อเขา
อ่ะแสดงว่า
เขาก็ทำออกมาได้ดีแล้วก็ happy
เออแสดงว่าแสดงว่าคุณโบชอบลุคนี้มากกว่าดูแบบฮิปฮอปฮิปฮอปอย่างนี้
เขาจะ bad เลยไหนคิ้วบากไปไหนละนี่จริงๆเขามีเขามีคิ้วบากนะคะแต่ว่าเหงื่อเหงื่อออกหมดแล้ว
หลุดไปแล้วเหรอ
เออแล้วทำไมแล้วทำไมเราถึงไม่เสนอคู่กันน่ะหรือว่าต่างคนได้กับคน
เราไม่มีสิทธิ์
โอ้โห
ไม่ไม่
จบเลยเหรอ
เราก็ตอบเราก็ตอบชัดเจนไหม
เราไม่มีสิทธิ์เลือกครับ เพลงนี้ก็ไม่ได้เลือกครับ
ใช่ก็เป็น
ชุดนี้ก็ไม่ได้เลือกครับ แต่ว่าพี่ๆเขาก็มีการสมคบคิดกันว่า ถ้าเป็นอย่างนี้อย่างนี้
สมคบคิดเขาประชุมกันมาแล้วเออเขาประชุมกันมาแล้ว
จะดีเออเขาประชุมกันแล้วว่าจะเป็นแบบนี้ดี
สมคบคิด
และชุดนี้เราผ่านไหมคะเล็กดาวยั่วสกัดดาวยั่วเออ
อยู่อยู่พอแล้ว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 
เออ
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 ติดติดไปเฮ้ย
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมแต่ว่าก็เต็มที่เพื่อช่อง
เออ
นี่ค่ะ
สามปีนี้เป็นไงคะ
เมื่อกี้ยังบ่นปวดท้องก่อนออกมาอยู่เลยเนี่ย
ก็ปวดอยู่ตอนนี้
หรอ
ยังไงนะคะแม่
สปิริตไหมคะวันนี้เอามองกล้องใหญ่หน่อยเออ
ดีค่ะวันปีนี้เราเต็มที่มาก
ค่ะเพื่อช่อง
พี่เล็กเขาก็มีเลขมงคลของเขา
ฮะ
เป็นเสื้อแฟนคลับเลขมงคลซึ่งคือเลขอะไรคะพี่
เฮ้ยไทยรัฐชอบเลยไหนดู
ห้าหก
อะไรนะคะ
ห้าหก
ว้าว
ห้าหกห้าหกแป๊บหนึ่งสี่หน้าห้าหก
ใช่
ก็คือ
ใช่เป็นเลขมงคล
ใช่ไงทำไมอ่ะ
ห้าหกคือบางคนยังไง
ห้าหกใช่
มันคือห้าหก
ไซส์ เสื้อ
อ่า
ตัวคงใหญ่มากตัวคงใหญ่มากอ่ะ
ตัวใหญ่ใส่เสื้อไซส์ใหญ่ฮิปฮอปไงฮิปฮอป
อ๋อเหรอ ใหญ่ๆใช่ไหมชอบเออ
ฮิปฮอป
อ่ะฝาก
โบมีความเห็นอะไรกันเลขห้าหกมากกว่าพี่โบ
อะไรคะ
ของพี่เล็กเป็นไงเลขห้าหกมงคลแค่ไหน
เลขมงคลมาก ๆ เลยค่ะ เป๊ะไปเข้าซากลูก
ยังนี่เดี๋ยวต้องไปลงต่อนี่ไงคะ
พี่ต้องฝากความหวังที่หนูด้วยนะ
อ๋อ
เพราะหนูต้องยิงลูกโทษ
อ่า
อ๋อ
สอนไปแล้วสอนไปแล้ว
ก็เลยเราพูดได้เลย
เลยเหรอ
เอ้า ไม่รู้เหมือนกัน just kidding
เขาไม่มีไลฟ์สดอ่ะ
<laughs>
อ่ะเป็นไงอะไรอะไรเป็นไงบ้างก่อนหน้านี้ที่เราไปพูดมาแล้วบอกติดมาจากโบ ห้ามหั่น
อ๋อ มันไม่
โอ้ยนั่นน่ะ
ไม่ออกพี่อาร์ม
ผมไม่ได้บอกติดจากโบผมบอกติดจากนักแสดงท่านหนึ่งในกอง
อ่ายังไงอ่ะ
คือพี่อาร์มแต่ว่าเอ่อในโซเชียลไปตีความว่าติดจากโบ
ซึ่งจริงๆแล้ว
ก็ติดจากโบแหละ เรายอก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 
โบได้เห็นไหมคะที่เขาเออหลุดเหมือนเราเลย
โอ้โห เป็นเสน่ห์ดีฮะ
เออ
แต่คือใดๆเขาบอกว่าตัดออกนะพี่ ตัดออกอากาศ
ตัดออกอากาศ
ใช่ออกหลายที่เลยเออแต่ว่าใดๆก็อยู่ด้วยกันมันมันซึมซับไหมคะจริงๆอยู่ด้วยกันซึมซับไหม
ดี น่ารัก
ไม่เราก็เรียกว่าเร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 ียนรู้กันและกัน
คำถามชี้นำมาก
อ่า
เรียกว่าเราเรียนรู้กันและกัน แล้วก็เออแน่นอนคนอยู่ด้วยกันสองคนนะเนาะก็ต้องมีแบบซึมซับ ซึมซับความดีของแต่ละคนมาไว้ด้วย
แต่ตอนนี้ต้องซับเหงื่อแล้วมั้ง
จริงๆมันมี moment ค้าขามันแบบว่าพี่เล็กคะเหมือนสุภาพสุภาพไปหมายถึงว่าใช้คำที่ว่าพี่เล็กคะ
มีค่ะเวลาอยากได้ของอะไร ก็จะ บีบีคะ
เออ
เราไปนู่นนี่ไหมคะ แต่ถ้าไม่อยากได้อะไรก็
อืม
บีเตงเธอ พี่เล็กอย่างเงี้ย
อะ
มีทุกอย่างมาเลย
อ่ะอเล็กชอบโทนไหนคะเวลาเขาใช้เสียงน้ำเสียงเราชอบโทนไหน
อืม อะ ชอบอันสุดท้ายนะจริงๆแล้ว
เหรอ
พี่เล็ก
อ๋อชอบแบบ
aggressive
ชอบแบบ feel แฟน feel เป็นเมียเลยใช่ไหม
ใจเย็นๆใจเย็น
อะไร ทำข้าวอย่างเงี้ยเหรอ
ใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่เขาบอก
feel แบบแต่งงานถูบ้าน
ถูบ้านอเล็กถูบ้าน
ไป ชอบชอบ
ใจเย็นๆลูกเนาะ
เออมันตรงดีมันตรงดีครับผม
โอเค
เออ
อ่ะอ่ะขอบคุณแบบ
เพราะจริงเพราะจริงโบเขาบอกว่าอย่าคาดหวังว่าเออ่การเป็นดาราต้องแบบก็เป็นตัวตนนี่แหละ
ใช เป็นดาราก็เป็นคนเนี่ยแหละค่ะพี่อย่าไปเป็น
ใช่เราก็เป็น เออ
แอปเอิบ
เป็นคนก็ปวดท้องได้ตอนนี้ปวดท้องอยู่เนี่ย
นู่นนี่นั่น เป็นคนให้ได้ก่อนตอนเนี้ย
เราเป็นนางเอกเออ
อืม ใช่หนูว่า
จริง
จริงๆต้องบอกโบบ่อยมากว่าเป็นคนให้ได้ก่อนหยุดเป็นนางฟ้าได้แล้ว
ใช่
อ่ะ
ไปได้ยัง จะไปเตะบอล
ขอบคุณแฟนๆก่อน
ขอบคุณแฟนๆหน่อยเออเขามาเชียร์กันเยอะมาก
เออ
อ่าใช่จริงๆวันนี้คนเต็มสนามเลย
เลยอ่ะ
ใช่ก็ขอบคุณนะคะทุกคนที่มาหาทั้งพี่ๆด้วยค่ะ ทุกคนที่มาทนร้อนกันในวันนี้นะคะ นี่ยังติดไมค์อยู่เลยไม่รู้ออกอากาศหรือเปล่า ขอบคุณนะคะที่มาแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับด้วยค่ะที่ทนร้อนกับพวกเรามากๆเลยเราจริงๆ แล้วก็พยายามเตรียมอุปกรณ์ให้คลายร้อนกันให้มากที่สุดสปอนเซอร์เองก็มีอุปกรณ์ที่คลายร้อนมาให้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
จริงก็ปีนี้ก็เป็นปีที่เยอะแล้วของเล็กเหมือนกันที่ที่ได้มาร่วมงานบอลช่องสามนะผมก็ได้เห็นความเต็มที่ของอ่ะหนึ่งพี่ๆนักข่าวตรงนี้แฟนๆทางบ้านแฟนๆในสนามรวมถึงพวกเราทีมงานนักแสดงช่องสามรวมถึงทีมหลังบ้านช่องสามเนี่ยก็เต็มที่เพื่องานนี้ในทุกๆปีเหมือนกันครับผมยังไงก็ฝากติดตามช่องสามไปเรื่อยๆครับผมขอบคุณมากๆครับผมสำหรับวันนี้
ต้อง ถูกต้อง ใช่ยัง
ขอถามขอถามอีกเรื่องอนาคตจะเล่นละครคู่กันไหมอ่ะวันนี้เจอคู่กันแล้วอยากถามมันอยากเล่นมั้ย
หืม ต้องพูดอะไรเราไม่มีสิทธิ์ค่ะ
เราไม่มีสิทธิ์กับพี่มันเป็นการสมคบคิดของผู้ใหญ่
ไม่พี่ถามจริงถ้าเล่นด้วยกันอยากเล่นบทแบบไหนคู่เราอะ
comedy
comedy ตบจูบดราม่าฉุดกระชาก
อุ้ย อยากโดนตบจูบ
ตรงนี้เลยไหมล่ะ
อ่ะชอบแบบไหนชอบแบบไหนคนละหนึ่งบทอ่ะ
พระเอก
อะไรวะเนี่ย
โอ๊ย
อ่ามา
ละครไม่ใช่ละครคุณธรรม
ฮะ ทำไมอย่าพังเข้าไปเตะบอลแล้ว
เอ
อ่ะ
อ
ฝากดิฉันเป็นฐานไม่ใช่ผมด้วยนะครับผมแล้วก็สายรักสายเลือดต่อจากคุณวิทยาขาด้วยครับผม
อ๋อต่อกันเลยนี่
ครับขอบคุณครับ
แล้วนึงถ่ายรูปคู่ก่อน